สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Lili One Channel นะคะ วันนี้นะคะลี่แล้วก็น้องกิฟต์นะคะ imio นะคะ ก็กำลังเดินทางไปกันที่สอนอโคคามเนาะอ่าคือวันนี้นะคะเราจะมาเตือนภัยสังคมนะ คือเรื่องของเรื่องก็มีอยู่ว่ามี ผู้เสียหายค่ะ เข้ามาแจ้งกับทางบริษัทนะคะ ว่าโอนเงินมัดจำรถไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็คืออ่าก็ไม่ได้รถเนาะใช่ไหมแล้วก็โอนเงินไปเนี่ยมัดจำเนี่ยก็คือหลายหมื่นด้วยนะ แล้วก็มีผู้เสียหายเนี่ยจำนวนแบบสิบกว่ารายด้วยค่ะ เออก็เป็นเงินแบบโอ้โห หลักแสนอะแล้วตอนเนี้ยคือที่เราเดินทางกันไปอะเพราะว่าทุกคนไปแจ้งความไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ทางคุณเกต imio นะคะ ก็เป็นคนรวบรวมนะคะอ่าผู้ที่เสียหายทั้งหมดให้นะคะ ก็สำหรับใครที่สนใจในรถไฟฟ้า imio นะคะ จะโอนเงินเข้าบัญชีของบริษัท K Auto Gallery เท่านั้นเนาะอ่า นะ ก็จะได้ไม่โดนหลอกนะคะทุกคน แล้วก็คือเรื่องของเรื่องก็คือว่าคนร้ายอะค่ะ ไปโพสต์ตามอินเทอร์เน็ตนะคะอ่าขายรถไฟฟ้าในราคาที่ถูกนะคะ ก็
ทำให้คนสนใจกันเยอะ
อ่า ใช่ คนสนใจเยอะมากนะคะ ด้วยราคาของเขาอะนะคะคือตัวน้องคือแบบถูกมากก็เลยแบบเออโอนเงินมัดจำกันไปนะคะ ก็อันนี้ก็คืออยากจะออกมาเตือนทุกคนนะคะ ว่าเออให้ระมัดระวังนิดนึง คือคนร้ายใช้วิธีแบบว่าโดยเหมือนเขาปล่อยอาชีพเงินกู้ด้วยอะค่ะ แล้วก็ อ่าอ่าให้คนที่แบบว่ามากู้เงินกับเขาอะเปิดบัญชีให้เขา แล้วก็ผู้เสียหายอะก็โอนเงินไปให้กับ อ่าคนที่มาเปิดรับเปิดบัญชีให้อะนะคะ ซึ่งอยากจะบอกว่าอย่าไปเปิดบัญชีให้ใครนะคะ อันนี้คือผิดกฎหมายนะคะ นะ ก็วันนี้ตำรวจเขาก็จะพาเราไปจับกุม ผู้ร้ายเนาะเออ นะที่ทำให้แบบเสียหายกันหลายคนเยอะมากนะคะ โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันที่สอนอ โคคาม
ใช่
โอเคค่ะ
ตัวกันแล้วอะ
เอาเหรอ
แล้วเขาบอกไม่ได้ไม่ต้องตาม เพราะเดี๋ยววุ่นวาย
ไม่เขา เอาเหรอ
มันเหมือนมันแบบเราใส่เสื้อ imio ไงพี่ไม่ต้องรีบ
อ๋อ เออ
เลยไม่เก็บกดครับ
ทุกคนพอเรามาถึงคือเขาไปตามจับกันแล้วเรียบร้อย มาไม่ทัน <laughs> จะตามไป ฮะ เดี๋ยวเขาพามาที่นี่เหรอ
ใช่เดี๋ยวเขาพามาที่นี่
อ่าตอนนี้เราก็อยู่กับคนที่โดนเป็นเครื่องมือนะคะอ่าใช้ให้ผู้เสียหายโอนเงินมาให้นะคะ อยากอยากให้เล่าให้ฟังว่าเออเขาทำยังไงอะคะ คนร้าย
ค่ะก็คืออันอันดับแรกเลยนะคะอ่าเริ่มเริ่มจากวันที่สิบห้าเลยสิบห้าพฤศจิกาค่ะคือเขาโพสต์ลงในกลุ่มของพวกหนูอะค่ะโพสต์ลงว่ามีใครสนใจจะทำงานไหม กรรมกรเขารับหากรรมกรชายหญิงอะค่ะ อ่าค่าแรงเจ็ดร้อย ค่าแรงเจ็ดร้อยอะค่ะก็เลยก็เลยตัดสินใจโพสต์ลงเบอร์โทรอ่าคอมเมนต์เบอร์เบอร์โทรไปก็ก็จะมีหลายคนค่ะก่อนก่อนจะมาถึงหนูแล้วก็วันที่สามสิบเอ็ดนะคะเขาโทรมาโทรมาว่าอ่าน้องยังทำงานอยู่ไหมยังอยากทำงานอยู่ไหมก็เลยบอกว่าพี่พี่โทรจากไหนคะก็ก็ถามเขาอะค่ะเขาเขาบอกว่าอ๋อก็ก็ที่น้องไป ลงเบอร์ไว้ไงว่าจะทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยก็เลยบอกอ๋อทำทำค่ะพรุ่งนี้ว่างงานพอดี เขาอะก็เลยบอกว่าอ๋อเออถ้างั้นพรุ่งนี้ก็มาทำงานนะอะไรอย่างเงี้ย แล้วทีเนี้ยพอเสร็จแล้วเขาบอกว่าทีนี้มันมันหายไปประมาณสักนาทีได้ค่ะเขาก็เลยโทรถามว่า น้องพอจะรู้จักรถไหมที่จะให้เช่ารถให้หน่อยเพื่อที่จะเอาไปขนของไปซื้อของเนี่ยซื้อชักโครกกับกระเบื้องขนกระเบื้องไปที่หน้างานหนองจอกอะค่ะก็เลย ก็เลยตอบตกลงไปเพราะว่าพี่น้องก็มีรถ ก็เลยตอบตกลงไปเขาบอกว่าพี่จะให้ค่าจ้างสามพันนะ ก็โอ้โหพี่สามพันเลยเหรออ๋อโอโอเคโอเคเดี๋ยวหนูหาให้ตอนแรกเขาเขาบอกว่าเอ่อถ้าถ้าอย่างนั้นนะพี่จะโอนเงินมาเลยก็อ้าวพี่จะโอนโอนมาเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยก็เลยถามเขาเขาบอกว่า จะโอนมาเลยเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ไม่ว่างแล้วอะไรเงี้ยก็เลยเขาก็เลยขอหมายเลขบัญชีกับบัตรประชาชนปิด เลขสิบสามหลักไว้อะค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วประมาณชั่วโมงหนึ่งมั้ง ถึงได้โทรมา บอกว่าพี่โอนผิดนะเพราะหนูไม่ได้อยู่กับโทรศัพท์ไงโทรศัพท์ให้ลูกเล่นไงเขาบอกพี่โอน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 เงินไปผิดนะ หรือว่าลูกน้องเขาได้แหละหนูก็จำไม่ได้เหมือนกัน น้องไปดูให้หน่อยว่าเงินมันเข้าหรือเปล่าก็เลยไปดูค่ะก็บอกว่าก็มียอดเข้านะยอดยอดประมาณห้าหมื่นสองค่ะเข้ามา ทีนี้ก็ถามว่าพี่ พี่มีหมายเลขบัญชีไหมหนูจะได้โอนเงินกลับไปให้ทีนี้เขาเขาก็ใช้คำพูดอีกว่าเดี๋ยวจะมีลูกน้องอ่ะไปส่งคนที่นั่นพอดี อืมแล้วก็น้องก็ไปกดเงินเอาให้ลูกน้องพี่เลยเพราะว่าคนเนี้ยจะต้องไปซื้อของกับน้องอ่ะพรุ่งนี้ เขาใช้เป็นแบบเนี้ยค่ะ ก็หนูหนูอะก็เชื่อนะเพราะว่าหนูทำงานแบบนั้นก็เลยก็เลยไปกดเงินให้เขา แต่ว่าของหนูเองอ่ะ ธนาคารกรุงเทพอะอย่างอย่างรู้อย่างทราบอยู่แล้วว่าจะกดเงินแบบว่าเงินสดไม่ได้ จะต้องเอาบัตรกด ค่ะ หนูก็เลยโอนเข้าบัญชีแฟนทีนี้มันก็เลยแบบตำรวจตอนแรกก็ไม่เชื่อหนูหรอกทีนี้หนูก็เลยคุยกับผู้เสียหายหนูให้คุยกับตำรวจให้เขาก็เลยเชื่อแล้วก็รับ รับเขาเรียกอะไรรับแจ้งความของหนูอะค่ะว่าไม่ได้เป็นผู้เกี่ยวข้อง ค่ะ
เออแล้วเขาตามสืบกันยังไงถึงมาถึง หนูได้คะ
หนูเป็นคนหาเองตอนแรกไม่รู้ว่าบัญชีโดนอายัดค่ะประมาณสองวันได้ถึงรู้
อ๋อบัญชีเราโดนอายัด
ก็ ค่ะ
แล้วก็มีตำรวจติดต่อไปเหรอคะ
ไม่ค่ะตำรวจไม่ได้ติดต่อมาหนูเป็นคนติดต่อไปเองทั้งหมดเลย
นะ
<laughs> อะไรฟังดูแปลกๆไหมหนูเป็นคนติดต่อไปเองทั้งหมดเลยค่ะ
เออ คือไปติดต่อใครนะติดต่อตำรวจ
ตำรวจ ติดต่อกับกับทางธนาคารก่อนค่ะอันดับแรก
อ๋อไปที่ธนาคารธนาคารก็เลยติดต่อตำรวจ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะหนูหนูขอเบอร์ตำรวจไว้แล้วก็ได้ได้เบอร์พี่ผู้เสียหายจากตำรวจอีกทีหนึ่งก็เลยได้คุยกันตั้งแต่แรก
แล้วเรารู้สึกว่ามัน ก็เลยรู้สึกว่ามันมันคือมันแปลกๆใช่ไหมเราก็เลยไปติดต่อธนาคาร
<laughs> ใช่ค่ะตอนแรกก็ไม่รู้หรอกค่ะว่ามันเกี่ยวกับเรื่องนี้เพราะว่าก็ยังว่าพอหนูว่าไม่เคยคิดจะเอาเงินใครเนาะก็ยังก็ก็เขาโทรมาว่าพี่โอนเงินไปผิดแล้วคือเราเรากำลังคุยกันว่าเออก็เขาเป็นเป็นผู้รับเหมาอะเราเราเข้าใจว่าถ้าเงินเขาโอนมาแล้วอะแล้วโอนมาให้ผิดเราอะเขาก็จะไม่มีเงินไปซื้อของอย่างเงี้ยค่ะ เราเข้าใจเขาอย่างนี้แต่ก็ไม่ไม่คิดว่าเขาจะ ไปโอนกัน เรื่องซื้อขายรถ <laughs> ค่ะแล้วก็ไม่คิดว่าโดนหลอกแบบนี้ค่ะ
อ่า ก็ก็มีหลายคนเลยใช่ไหมคะที่ที่โดนหลอก
ที่เอ่อที่ว่าเขาเอ่อผู้เสียหายเขาเล่าให้ฟังเขาบอกว่ามันมีหลายบัญชี ก็คือก็ก็ก็น่าจะโดนแบบหนูนั่นแหละ ไม่ได้เป็นบัญชีมันเองหรอกแต่คือที่ที่รู้รู้จักรู้จักเลยเนี่ยก็จะมีอยู่แค่สองคน รวมหนูก็เป็นสามคน ค่ะ
ค่ะก็ให้ระวังกันนะคะโอเคค่ะ
สำหรับคลิปนี้นะคะลี่ก็ถ่ายตั้งแต่วันที่ สิบห้า มกราแล้วค่ะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ก็เหตุการณ์ค่อนข้างนานมากๆเลยนะคะ แต่ว่าที่ไม่ได้ on air เนี่ยก็เพราะว่า เราต้องการจับคนร้ายให้ได้ก่อนนะคะ แต่ปัจจุบันนี้เรายังจับคนร้ายไม่ได้เลยค่ะ นะคะ ก็เลยคิดว่าน่าจะเอามาเตือนภัยสังคมให้ทุกคนได้ทราบดีกว่านะคะ ว่าถ้าจะซื้อรถไฟฟ้าสักคันหนึ่งอ่ะ ถ้าเกิดราคาเขาขายถูกมากๆนะคะ ก็ ให้ระมัดระวังกันนิดนึงนะคะ เพราะอาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้
สำหรับวันนี้ลี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ลี่จะนำมาฝาก สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ